ครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพกายสิทธิ์ขนาดใหญ่ ได้รับพรให้เป็นอมตะ มีวิชาผาดโผนพิสดาร มีอานุภาพและพละกำลังมหาศาล แข็งแรงสามารถบินได้รวดเร็วประดุจสายฟ้าฟาด ทั้งยังมีสติปัญญาอันเฉียบแหลม เฉลียวฉลาดอ่อนน้อมถ่อมตน และมีสัมมาคารวะน่าสรรเสริญ และลักษณะนิสัยของบุคคลที่มีสายเลือดพญาครุฑหรือมีพญาครุฑคุ้มครองกาย จะมีลักษณะนิสัยดังต่อไปนี้หนึ่ง เป็นคนที่ไม่ชอบพูดมาก ชอบทำมากกว่าพูด สอง เป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของใคร สาม เป็นคนที่เสียใจกับอะไรไม่นาน สามารถลุกขึ้นมาใหม่ และสู้ต่อได้เสมอ สี่ เป็นคนที่มีความอดทนสูง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มีความเพียรพยายาม ไม่ท้อถอย ห้า เป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรตามใคร เป็นที่สองก็ไม่ชอบ ต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น หก เป็นคนที่ไม่ชอบไว้ใจใคร หรือไม่ไว้ใจใครเลย กว่าจะไว้ใจใครสักคน ก็ต่อเมื่อได้เปิดใจ และเชื่อมโยงว่าเชื่อถือได้ เจ็ด เป็นคนคล่องแคล่วว่องไว ไม่ชอบคนทำอะไรชักช้า ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร แปด เป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบปฏิบัติสมาธิภาวนา มักจะนิมิตเห็นพญาครุฑบ่อยๆ เก้า เป็นคนที่ไม่ชอบคนประจบสอพลอ หรือให้ใครมาประจบประแจง เลียแข้งเลียขา เป็นคนชอบคำติชมมากกว่าคำชม สิบ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำกว่าคนอื่น มักจะผูกพันกับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับพระยาครุฑ สิบเอ็ด เป็นคนที่มนต์ดำและคุณไสยไม่สามารถทำอันตรายได้ หากได้พกพาพญาครุฑติดตัว สิบสอง เป็นคนที่เกลียดคนขี้โกงหรือคดโกง ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ และเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร แม้ว่าลักษณะนิสัยของท่านจะตรงกับทั้งหมดหรือบางข้อ ท่านก็สามารถบูชาองค์พญาครุฑเพื่อเสริมสิริมงคลในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสริมโชคลาภวาสนา บารมี สอง ปกป้องคุ้มครอง แคล้วคลาดและปลอดภัย สาม ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี อุปสรรค และศัตรู สี่ เสริมอำนาจ ความเจริญรุ่งเรือง ห้า เสริมด้านการงาน ธุรกิจ การค้าขาย หก เสริมด้านความรัก และเมตตามหานิยม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ